ฝาเขาจะแตกอย่างนี้นะครับลองแง้มดูนะครับเนี่ยเขาจะเกิดรอยร้าวอย่างนี้ข้างๆนี่นะครับเนี่ยเวลาเขาลอกเขาจะถอยตัวนะครับออกมาด้านท้ายเขาจะถอยตัวออกมานะถอยตัวมาจากด้านท้ายตอนนี้นี่ก็เป็นปูนะครับที่ปูเขาทำการลอกคราบมาแล้วนะครับเนี่ยตัวเขาจะนิ่มๆเนี่ยใสๆนิ่มๆนะครับเนี่ยอย่างนี้กดไปนะครับยุ่นๆนะเขาจะนิ่มๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปูอย่างนี้นะครับเขาลอกคราบสำเร็จนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่โดนกัดกันนะครับของเราที่เราใช้เทคนิคก็คือว่า สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการดูแลปูนานะครับปูนาเนี่ยเวลาลอกคราบเนี่ยคำถามว่าเราต้องดูแลเขายังไงนะครับปัญหาใหญ่ๆที่เราเจอก็คือ1ปูลอกคราบติดตายนะครับปัญหาที่2คือปูลอกคราบมาแล้วเนี่ยเกิดการกัดและกินกันนะวันนี้ผมจะมานำเสนอแนะนำก็คือเรื่องของปูเนี่ยที่มันมีเวลาลอกคราบแล้วมันกัดกินกันเนี่ยนะครับในบ่อกระชังที่เรามีการเลี้ยงเนี่ยเราจะมีการ ป้องกันหรือว่ามีดูแลยังไงนะครับเพื่อลดอาการกัดกินกันได้นะ โดยเทคนิคของอุไรยานะครับวันนี้ที่เราจะใช้อยู่ก็คือว่า ในบ่อเนี่ยเวลามันมีพื้นที่โล่งๆอยู่โล่งไปเวลาปูลอกคราบมาเนี่ยมันจะมีตัวกระดองและมีตัวเนี่ยนะครับที่เหลือที่เป็นซากอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดการกัดกินกันได้นะทีนี้เจ้าปูเนี่ยมันก็จะหาที่อยู่ที่เขาปลอดภัยที่อยู่นะเราจะต้องสร้างพื้นเทียมนะทำให้เขารกๆนะโดยใช้เจ้าตัวนี้ครับก็คือใช้เจ้าตัวสแลนนะครับใช้สแลนรองพื้นเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันในคลิปว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในเทคนิคของเราที่เราใช้นะครับไปดูนะครับว่าเราทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นพื้นกระชังที่เป็นโล่งๆเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตัวผ้าสแลนนะครับ สีดำเนี่ยกางวางไว้กับพื้นนะกางวางไว้นะครับปูพื้นไว้เพื่อนะครับให้ปูเนี่ยครับตัวที่เขาใกล้จะลอกคราบเนี่ยเขาจะมาอยู่นะครับบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้นะครับตัวที่เขาจะมาอยู่นะครับนะอย่างเจ้าตัวนี้นะครับเขาลอกคราบไปแล้วนะครับ อันนี้คือซากเขานะครับเห็นไหมครับอย่างแรกสีเนี่ยสีจะต่างกันมากใช่ไหมสีเขาจะโปร่งๆใสๆนะครับ นะครับและตัวปูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าซากนะครับเวลาที่เขาลอกคราบเนี่ยหลายคนนะครับเลี้ยงปูเนี่ยเอ๊ะทำไมปูตายดูไม่ออกนะครับถ่ายจากข้างหน้ามาเนี่ยมันก็ปกตินะครับถ่ายจากข้างหลังนะครับมันก็ปกติเห็นไหมมันไม่มีอะไรนะครับปกติทีนี้เวลาเราดูนะครับถ้าเรามาพลิกดูนะครับด้านข้างนะครับเวลาเขาออกมานะครับเนี่ยเสื้อเขาจะแตกอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะครับดูนะครับฝาเขาจะแตกอย่างนี้นะครับลองแง้มดูนะครับเนี่ยเขาจะเกิดรอยร้าวอย่างนี้ข้างๆนี่นะครับเนี่ยเวลาเขาลอกเขาจะถอยตัวนะครับออกมาด้านท้ายเขาจะถอยตัวออกมานะถอยตัวมาจากด้านท้ายจากฝากระดองเห็นไหมครับจะถอยมาเนี่ยครับเพราะนั้นเราเปิดฝาดูนะครับถ้าเราเจอฝากระดองลักษณะที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเป็นคราบแตกอย่างนี้อันนี้คือคราบนะครับนี่คือลอกคราบเขาลอกคราบตกแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยตัวนะครับเขาจะหาให้มันสำเร็จดูตัวนะว่ามันลอกคราบสำเร็จแล้วมันอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวเนี่ยเวลาออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะถอยตัวมานะครับจะอยู่ข้างๆกันนะทีนี้เวลาเราเพิ่มสแลนเข้าไปให้เขาเนี่ยให้เขาอยู่นะ เขาก็จะถอยอยู่ข้างๆอย่างนี้อย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยเขาก็จะอยู่ข้างๆกันอย่างนี้จนกว่าเขาจะแข็งแรงนะครับสักพักหนึ่งเขาแข็งแรงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมี ปฏิกิริยาเขาจะหนีไปได้นะครับอันนี้เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะเพราะนั้นเทคนิคนี้คือง่ายๆทำง่ายๆนะครับก็คือใช้ผ้าสแลนนะครับสีดำเนี่ยมาวางไว้กับพื้นเห็นไหมมาวางไว้กับพื้นกระชังอย่างนี้นะครับแล้วก็คอยดูว่าเวลาปูที่ตัวลอกคราบเนี่ยเขาจะขึ้นมาลอกคราบบนนี้นะครับนี่คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ
แบบของเรานะ
นี่คือตัวซากของเขานะก็คือเทคนิคที่เราใช้นะครับนะอันนี้คือตัวสแลนเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะอยู่ตามปลายสแลนอย่างนี้เห็นไหมนี่คือตัวที่เจ้าที่เขาลอกคราบไป นะเขาก็จะพลางตัวอยู่นี่นะครับเห็นไหมเดี๋ยวพอเขาแข็งแรงแล้วเขาก็จะ หนีไปได้อย่างใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงของปูที่เขาลอกคราบเนี่ยนะครับเขาจะลอกคราบคือในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะครับเราก็แค่เพิ่มนะตัวสแลนสีดำนะครับที่เป็นพื้นปูให้เขาและปูเนี่ยเขาก็จะเข้า ขึ้นไปอยู่แล้วก็ทำการลอกคราบณบริเวณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับจากอุรยานะครับที่เรามีการทำและมีการทดลองทำแล้วนะครับโอเคครับเอาไปลองไปทดลองใช้กันดูปรับใช้นะครับกับท่านที่มีปัญหาเรื่องปูลอกคราบมาแล้วเอาไม่ทันลองใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อุรยาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับติดตามคลิปใหม่ๆนะครับที่อุรยานะครับจะลงแล้วก็แบ่งปันออกไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้นี่ก็เป็นปูนะครับที่ปูเขาทำการลอกคราบมาแล้วนะครับเนี่ยตัวเขาจะนิ่มๆเนี่ยใสๆนิ่มๆนะครับเนี่ยอย่างนี้กดไปนะครับยุ่นๆเห็นไหมเขาจะนิ่มๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปูอย่างนี้นะครับเขาลอกคราบสำเร็จนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่โดนกัดกันนะครับ